ต้องลูกเตรียมตัวขนครัวได้เลย
เอออันก็ไอ้ป้อกำนันเฮานี่เต็มที่แล้วนะ นะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณหนานจ๊ะว๊ะครับวันนี้คุณหนานมาถ่ายให้ดูก่อนว่า ตอนนี้น้ำลี้กำลังขึ้นนะครับ
ผมเป็นคุณครูถ่ายทอดความรู้เป็นครูสังคม ได้หมด มีทุกอารมณ์ หลากหลายหลากมุมสังคมเชิญมารับชมช่องครูหนานจ๊ะว๊ะ เป็นนานเป็นครูก็ได้เป็นคนจริงใจเข้าถึงทุกคน อยากรู้อยากถามอยากชมเชิญมารับชมช่องครูหนานจ๊ะว๊ะ เป็นนานเป็นครูก็ได้เป็นคนจริงใจเข้าถึงทุกคน
เปานะครับ นี่จากต้นน้อยที่เขามาตะกี้นะครับ นี่ต้นปะเปา ถ้าน้ำขึ้นนี่มันจะท่วมหมดเลยนะครับนี่มาไม่ได้เลยนะรถเครื่องนะครับแต่ตอนนี้คนหนามาถ่ายดูก่อนว่าตอนมาท่วมมันเป็นจะไดนะครับ อันนี้มันฮ้องว่าต้งหลวงครับนี่ โอ้ที่ท่านเห็นไกลๆพวกนี้คือวัดแม่ตืนนะครับแล้วก็ถนน106ลี้ลำพูนนะครับ นี่มาถ่ายดูก่อนว่าตอนมันมาท่วมเป็นอะไรพ่องนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า เวลาเขาไปฝ่าย ที่น้ำลี้นะครับน้ำจะเยอะขนาดไหนไปด้วยกันครับ ถ้าสมมติว่าน้ำขึ้นนะครับคือแถวนี้มาไม่ได้เลย สุดหัวนะครับ นี่มันก็เลี้ยงงัวกันอยู่นะครับนี่สวนไอ้สวนครับ นี่ไอ้สวนครับนี่เพื่อเลี้ยงงัวเนี่ยครับนี่เพื่อเลี้ยงงัวนะครับนี่ มันมาท่วมนายสวนเนาะ อ๋อแต่เคิกลุ่มมันท่วมหมดหน่อยสวนเนาะ พอเตอร์หอพ่อเลี้ยงงัวครับพุทธเนาะ นี่ครับส่วนไอ้สวนมันจะเป็นประมาณนี้ครับเพื่อจะแปลงเคิกขึ้นบนแล้วก็เพื่อจะงัวเลี้ยงบนนี่ครับ อันนี้ตังไปสวนนะครับนี่ตังไปบ้านเนอะ นี่ แต่ก็ต้องยกความดีความชอบเพื่อนะครับอดีตนายกเทศมนตรีเมืองเทศมนตรีตำบลแม่ตืนนะครับ นายกตีครับ ไฟฟ้าถึงหมดแล้วครับนี่ เราจะไปที่ฝายแม่ปอกนะครับ ถึงแล้วครับฝายแม่ปอกครับ นี่ครับอันนี้คือน้ำลี้นะครับนี่ มันมีปัญหานะครับถ้าสมมติว่า น้ำมาไม่มีปัญหาเลย ถ้า นี่มันเต็มแล้วครับ ฮะ ถ้ามันมานี่รอบนี้จบเนาะ
เรียบร้อย
<laughs>
ทางนี้ แค่สามซ่องสองซ่องสามซ่อง ตรงนั้นมันเต็มหมดแล้ว
นะครับที่มันจะมีปัญหามันจะมีปัญหาครับเนี่ยครับ ขยะที่ มันลอยมาตามน้ำนะครับ แล้วมันจะมาเกิดไฟนะครับมันก็ทำให้ นั่นแหละ อันนี้พนักงานเทศบาลเขาจะสร้างภาพนะ เขาทำแต่ครับนี่
ไปแล้วไปแล้วว้าว
นี่ครับ
ต้องเอาไปซุกเอาไปเอากุ้งใจเอาไปฝันไปกุ้งใจ
น้ำนี้ครับ น้ำนี่กำลังมาวันนี้เวลาเท่าไหร่4 โมง ถึงแล้วใต้
2 โมงครึ่ง 2 โมง 27
2 โมงตอนนี้ขนาดนี้แล้วนะครับ เตรียมตัวเลย ผู้ช่วยกาสอทอกาตอนนี้มาหมดแล้วนะครับ หมูเนี้ยได้แล้วครับ <laughs>
แต่ต้องหลับอย่างเดียว
นี่หอยเนอร์
แคทลงขยะมันมาอีกแล้วแคทกลุ่มใหญ่นะแคทกลุ่มใหญ่เลย
โอ้หันแล้วครับอันนี้คือปัญหานะครับเนี่ย ปัญหามันจะว่าน้ำนักได้เลยนะ ปัญหาคือขยะที่มันมากับน้ำนะครับแล้วก็ไม้หมดเนี่ยครับ เนี่ยมันจะทำให้น้ำท่วม บ้านเฮานะครับ เนี่ย ผู้ช่วยเฮาคนเดียวนี่ไหวก้า นี่ผู้ช่วยเก่งนะครับเนี่ยเอาอย่างไรเอาไหวแล้ว นะไม่โคนน้อยมาจกเอานะกะ โอ้เลยนะครับ อันนี้ยัง น้ำจากต้นหัวจ้างยังมาด้วยนะครับ ถ้ามานี่คือเต็มแน่นอนละ เนี่ย ใครว่าเป็นผู้ช่วยสบายต้องเชื่อเนาะผู้ช่วยเนาะ เชื่อติ๊กอะ นี่ก็ต่างคนต่างละไม้ละมือนะครับต่างเหมืองฝ่ายไปก็เต็มที่แล้วเปิ้ลก็เปิด ฝ่ายหมดแล้วนะครับแต่มันที่มันไปมาได้ก็คือขยะพวกนี้ครับ เนี่ย มันเลยจะทำให้น้ำท่วมบ้านแหละครับอันนี้ขนาดน้ำตังเหนือยังมาเตือนนะ โอ้ถ้ามันมาแหมนี่คือเตรียมตัวเลยครับพี่น้องชาวบ้านบ้านลุ่ม นี่ครับ สถานการณ์น้ำลี้ครับ น้ำลี้จะหายแล้วเนอะ น้ำปิงหายน้ำกกหายไปเดี๋ยวน้ำลี้จะหายแล้วเนอะ <laughs> นี่ นะครับนี่ ผู้นำชุมชนเฮากับเต็มที่นะครับ ป้อกำนัน เอาไหวกับป้อกำนันเร็วเนี่ย
ไปกับไม่กับพ่อไปแล้วลูก
วันนี้ป้อกำนันเอก็ เต็มที่นะครับนี่ อันนี้คุณอาจจะถ่าย EP 1ก่อนเนอะ EP ตอนที่มันยังมาท่วมเนี่ยนะ EP 2นี่ให้เต็มที่ <laughs> ผู้นำชุมชนเราก็เต็มที่นะครับ ช่วยกันแต่มัน ถ้ามันเป็นเหตุสุดวิสัยมันตึ้งได้ครับ มันจะท่วมเหตุอย่างนี้นะ <laughs> แล้วแต่หรือยังกำลังมาครับหันเขาครับ ไก่ๆวะนะครับ ไหลมาแบบ ขยะทั้งนั้นเลยครับนู่น ไม้ สำคัญคือไม้นะครับมันมา กั้นฝายนะครับแล้วมันไม่สามารถลงฝั่งนี้ได้นะครับเนี่ย แล้วน้ำมันก็จะขึ้นไป
ต้องลูกเจ็บตัวคนครัวได้เลย
อันก็ไอ้ป้อกำนันเฮานี่เต็มที่แล้วนะ ใครอยู่ไม่เตือนมันรู้มันนี่ขนควายเลยเนอะป้อกำนันเตือนแล้วนะ
ตัวเลยว่ามันขึ้นมาได้เลย น้ำที่เอาไปเลยแล้วเตรียมตัวเลย
ป้อกำนันเฮาเตือนแล้วนะระวังพ้อง มาดูฝั่งนี้ครับ
ครัวขึ้นสู่ที่สูง
ขนครัวขึ้นสู่ที่สูงนะครับ นี่ครับ ครับจากน้ำนี่ก็จะไหลไป จากแม่ตืนก็ไปแม่ปอกเนอะแล้วก็ลงไปนะครับ ฝั่งตามบ้านโฮงเตรียมตัวเนอะ นี่นะครับ น้ำจะธรรมดานะครับ ตามบ้านโฮงเตรียมตัวเลยนี่ครับ นะครับ ไม้แบบจะน้อยๆนะครับไม้แต่ละต้นที่มันมานี่นะ นี่นะครับ เนี่ยความ ทุกข์ความยากของผู้นำชุมชนนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ตอนนี้มันเริ่มตืดมาแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะตืดนี่แหมนี่เราเหลือ1 2 3นี่นะครับต่อจากนี้ไปก็ จะเต็มมันเนอะ <laughs> ถ้าเต็มนี่ก็ตัวหายตัวมันแล้วเนอะ <laughs> จากฝ่ายที่เราดูตะกี้นะครับว่า น้ำมันนักเต็มที่แล้วครับตอนนี้ทางผู้นำชุมชน ตึงป้อหลวงตึง ผู้ช่วยกับตอนนี้ไปเตือนชาวบ้านอย่างเดียวครับ ว่าเฮ้อเก็บของขึ้นที่สูงนะครับ ตอนนี้หมดไหวแล้วครับเดี๋ยวน้ำจะมาเต็มนี่แล้วครับ เดี๋ยวคุณอ่านจะปาเฮ้อปิ๊กไปดูนะครับว่าเฮามาเนี่ยมาทางใดนะครับ ตอนนี้มาจากนี่นะครับฝ่ายนี้ ฝ่ายเราจะปิ๊กแล้วครับ ถ้าสมมติว่าตอนที่น้ำขึ้นนะครับแถวนี้คือมาไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้คุณหนามาถ่ายเพราะว่าน้ำยังไม่ขึ้น เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาถ่ายให้ดูกันถ้ามาได้นะครับถ้ามาไม่ได้ก็คือจบ นี่ครับทางที่เรามา เมื่อกี้ครับ นี่นะครับเดี๋ยวแทนสมมติว่าน้ำลีมาเยอะๆครับจะเข้าทางนี้เลยนะครับ เราจะท่วมหมู่นี้หมดเลยนี่เป็นสวนยางนะครับ เป็นอินดูนี่ครับโอ้ยพอเถอะ ถ้าพูดว่าน้ำท่วมจะอยู่อย่างไรครับดูครับ ลำไยกำลังดกเลย โอ้โห ที่สวนลำไยครับ ถ้าน้ำมานะครับคือตอนนี้ท่วมหมดเลยนะครับมามันได้เลยดู ลำไยกำลังดกครับนี่แยกไปจะไปหลัง เทศบาลนะครับ อันนี้ก็เกิดจากน้ำท่วมนะครับตอนนี้เป็นแปลงแบบนี้นะครับให้สูงขึ้นมา ก็ถึงนี่นะครับ สวนวัวของ ไอ้สวน นะครับ นี่คุณหนามาจอดถ่ายตะกี้นะครับ ไอ้สวนก็อยู่นี่ครับ อันนี้ดีรองนายกครับเพื่อไปผ่อนน้ำก่อนนะครับ ถ้าตรงนี้ก็ต้งหลวงครับนะครับถ้าไก่ๆพวกวัดแม่ตืนครับ ไอ้ต้งปะเปาครับ ที่หันไก่ๆก็คือน้ำลี้นะครับ นี่คือทางขับ ที่เขาจะปิ้งบ้านนะครับ เห็นภาคไก่ๆว่าครับ วัดแม่ตืนนะครับ มาถึงตรงน้อยแล้วครับ <laughs> อันนี้เข้าอาจารย์กันนิยมเนอะ <laughs> นี่เข้านะครับ อันนี้เขาเข้าซุมโมมันแล้ว เดี๋ยวถ้ามันท่วมแถวนี้นะครับดูคนไหนจะมาถ่ายให้ดูกำครับ คุณอ่านอยู่ที่ ถ้าไกลๆก็คือดงหอนะครับ อันนี้ นี่ก็มาจากบ้านครับ ถ้าไปทางนี้ก็จะเป็นไร่เป็นนาเป็นสวนเปิ่นที่จะข้ามน้ำลีไปนะครับ นี่น้ำกำลังมาครับดู อย่างเยอะเลยครับชาวบ้านเพิ่งกลับมาดูน้ำประมาณนี้ครับ เนี่ยดู อ๋อ อันนี้กำลังเนี่ยครับ จะเข้าสวนเนี่ยครับ นี่น้ำลีนะครับ หรือปลาใหญ่ซุมไม่เอาครับ นี่ มันเป็นขี้โคประมาณนี้ครับนี่ เปิดกันมาดูกันนี่ครับนี่ ครับ
เอาแม่มาพอน้ำนี่
พอน้ำเคยหันสักเถื่อพอน้ำน้อยเลย
ที่บ้านเขาเนาะ
<laughs> เจ้าบ้านเพิ่งกลับมาดูเรื่อยๆครับปลายายบทซุมมาดู บ่เคยหันน้ำลีสักเตืออยู่กับบ้าน
ต้นเจ็ดเร็วอ่ะเดี๋ยวอัน
นะครับ
ฮะ
นี่ครับ
เขาอะไร
เดี๋ยวคุณอาจจะตัดแถม EP 1เนอะ ครับดูไว้ที่ EP ที่1เนอะเดี๋ยว ถ้าน้ำขึ้นอีกเดี๋ยวคุณอาจจะ มาถ่ายให้ดูนะครับสำหรับนี้คุณอาจจะฝากไว้ใน EP 1ก่อน ก็ประมาณนี้ครับ น้ำตอนนี้กำลังขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอถ้ามัน ขึ้นนักจะได้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนะครับ เจอกันใน EP ที่2นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ